อีกวันหนึ่งที่ลอนดอนก่อนที่จะกลับไทยตอนนี้เราวันนี้เรามาดูบรอดเวย์ละครเวทีเรื่อง Harry Potter The Cursed Child เห็นมานานละรู้สึกว่ามาเนี่ยก็ต้องอยากมาดูเอาให้ครบนะเมื่อวานก็ไปดู stand up comedy มาโอเคเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงคิดว่าคงถ่ายมาอะไรมาให้ดูไม่ได้แหละเพราะว่าเขาห้ามถ่ายข้างในเดี๋ยวคร่าวๆเดี๋ยวมารีวิวให้แล้วกันโอเคครับ ตอนนี้เพิ่งดูโชว์ Harry Potter The Cursed Child Part 1จบ คือออกมาพูดตรงๆนะไม่รู้ว่าจะหาคำอธิบายมาอธิบายยังไงถึงความ magical หรือความสวยงามความสุดยอดของโชว์มา มันทั้ง magic ทั้ง story ทั้งนักแสดงทั้งอารมณ์ทั้งความเข้มข้นทั้ง โอ้โหทุกอย่างคือมัน perfect แบบ มัน perfect มากเลย คือรู้สึกว่าใครที่มาลอนดอนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือไม่ใช่แฟนแฮร์รี่พอตเตอร์นะ คือแม่งแบบ the must เลยควรจะมาเลย โอ้โห เอาแบบแล้วแบบอินมากนี่คือซื้อหมวกคือแบบ take my money shut up and take my money เลยคือแบบเอาเท่าไหร่ก็ได้ เอาตรงๆนะ รู้สึกว่ามาดูบรอดเวย์แค่ part หนึ่งเนี่ยแม่งสนุกกว่า Fantastic Beasts สามภาครวมกันนะที่กูพูดตรงๆเลยแบบมัน โอเค อ่ะ ประมาณนั้นเดี๋ยวไปหาที่กินต่อ โอเคครับผมเจอกันครับอ่ะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่ลอนดอนละ เราก็จะมาเที่ยวกันเก็บตกนิดๆหน่อยๆที่เราเห็นข้างหลังก็คือ St. Paul's Cathedral ค่าเข้า 25 ปอนด์เนี่ย รู้สึกว่าเที่ยวทิ้งท้ายเลยรู้สึกว่าดีใจนะที่ได้มาเที่ยว แล้วก็เที่ยวจนหมดจนไม่รู้จะเที่ยวอะไรแล้วก็เหลือแต่ที่ที่นี่แหละ ก็เลยจะมาเที่ยวกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปบาห์เรนต่อ โอเค เดี๋ยววันนี้เที่ยวขำๆเก็บตกในเมืองบรรยากาศยังไงเดี๋ยวถ่ายเก็บเรื่อยๆไว้ดูไปที่ระลึกโอเคครับ โอเค ตอนนี้อยู่ที่ใจกลางของ St. Paul's Cathedral แล้วก็คือสวยมากๆอย่างที่เห็นกำแพงข้างหลังนะ ตรงนี้คือเพดานนี่คือสวยมากๆ ก็เป็นสถานที่ที่ถ้าฟังจากไกด์ไม่ผิดเนี่ยก็คือประกอบพิธีกรรมทางศาสนา จะมี 3 ส่วนนะ ก็คือมีส่วนตรงกลางนี้ ส่วนที่เป็นสุสาน แล้วข้างบนส่วนที่เป็นแกลเลอรี่ ซึ่งถ้าเราเข้าใจไม่ผิดเนี่ย เป็นสถานที่ที่สำคัญ แล้วก็ถ่ายหนังเรื่อง Mission Impossible Fallout ด้วย โอเค เดี๋ยวบรรยากาศเพิ่มเติมเดินทางมาให้ดูกัน โอเค ตอนนี้มันอยู่ในโดมแล้ว Whisper Gallery ตรงนี้นะค่อยๆไล่ขึ้นไป โอเค คือถ้าเกิดอยู่ข้างบนตรงเซนต์พอลคาทีดรัลแล้วเนี่ยสูงสุดแล้วเนี่ยจะเห็นวิวทั้งหมดเลยตั้งแต่ตรงนั้นที่เป็นบิ๊กเบนแล้วก็ลอนดอนไอเนาะ ตรงนี้ก็เป็นสะพาน มิเลเนียม ข้างหลังก็เป็น ลอนดอนทาวเวอร์ที่เรายืนก็คือเซนต์พอลคาทีดรัลก็คือแบบ วิวนี้คือ ดีมาก <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง โอเค วันนี้น่าจะคิดว่าน่าจะปิดแบบปิดตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวบาเรนต่อแล้วกันโอเคครับสวยมากจบทริปลอนดอนสมบูรณ์ไปเที่ยวบาเรน โอเคตอนนี้อยู่ที่ลอนดอนฮีทโรแล้วซึ่งตอนนี้เรากำลังจะบินไปต่อเครื่องที่บาเรนเราก็จะเที่ยวบาเรนประมาณ12ชั่วโมงซึ่งมันก็ดีนะตรงที่ว่า เราอะเช็คอินอะได้ตั๋ว2ใบเลยก็หมายความว่ากระเป๋าที่ loading ของเรากระเป๋าลากของเราอะจะยิงตรงไปที่กรุงเทพเลยเราก็เที่ยวบาเรนแค่กระเป๋าเล็ก ใบนี้ใบเดียวเท่านั้นแล้วก็โอเคตอนนี้ยังกังวลเรื่องวีซ่า on arrival ของที่บาเรนอยู่เพราะไม่แน่ใจว่ามันทำงานยังไงแต่เดี๋ยวคิดว่าไปดูกันต่อเลยว่าที่บาเรนจะเป็นยังไงโอเคทริปลอนดอนรู้สึกว่า สนุกมากได้ทั้งครบรสทั้งเจอเพื่อนทั้งได้ไปเที่ยวหลายเมืองได้เห็นบรรยากาศได้เห็นการใช้ผู้คนขอขอบคุณเพื่อนพีมากๆเลยด้วยที่ ดูแลแล้วก็พาเที่ยวแล้วก็นั่งคุยกันอย่างสนุกสนานนั่งเล่นเกมเดี๋ยวทริปต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาให้ดูกันโอเคไปเจอกันต่อที่บาเรนเลยครับผม